มาเลยมาเลย
เชี่ยเชี่ย
ปิดเลยปิดเลยเฮียระเบิดเฮียระเบิด ไอ้เฮียระเบิด
ไม่นะ
ไปลุยทุกคน
ลุยฮะลุย
เฮียรู้สึกว่า professional มาแล้วว่ะ
คืนที่หนึ่งเหลืออีก3 คืนครับเหมือนเดิม
มึงดูข้างบนดิ
อ๋อไปไหนกันวะน่ะ
มึงดูข้างบนดิ
อ่า
เฮ้ยมันโดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
แอะเอ้า
อุ๊
มันหล่นไปไหนอะ
โอ้ยช่วยด้วยอีมันผลักกูโอ้ยเฮียมันกระทืบกูด้วย
เฮ้ย
มันเหยียบหัวกู
เหี้ย
ขาหัก
ไอ้เฮียอีมันฆ่ากู
เฮ้ยเฮ้ยล้มล้ม
ไอ้อิง เมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนใช่ไหมที่มันแคบอ่ะอิงแล้วมันก็เบียดอ่ะ
น่ะเฮียตัวเปียกันหมดเลยเอา
เดี๋ยวเรา
เป็นเฮียอะไรเปียกันนะเอา
ลงข้างล่างกันเหมือนเดิม
<laughs> คืนแรกอ่ะไม่ค่อยน่ากลัวแล้วว่าเดินไปลึกๆเลยดีกว่า
โอ๊ยโอ๊ย ได้เราไปข้างล่าง
อ่าได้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 
บิวเพื่อนหลังกูเพื่อน
กูไม่แน่ใจว่ามันเอาของกลับมาได้เปล่า
เออเออลืม <laughs> มันมีคนชอบเดินล้ำเหลือเกิน
มึงดูโอทูตัวเองนะ
เอ้ยกูสามารถเก็บกระดูกมาแล้วก็ปาใส่ได้ปะ
เฮ้ยมีโอกาสนะมันกด Q แล้วมัน drop อ่ะกูก็ไม่รู้ว่ามัน drop ขนาดไหนอ่ะ มัน drop หรือโทรก็ไม่รู้
ถ้าเกิดกด Q ค้างอ่ะมันจะเป็นปลา
มันจะโทรใช่ไหม
อืมใช่
ไปพวกเราลุย
ต้องมีคนรับด้วยนะ
เออตลกไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยตอนลงอ่ะตามจริงอ่ะควรจะลงทางนี้เว้ย
เนี่ยลงยาวเลยเนี่ย
ถ้าเกิดโดดลงอ่ะมันจะบอกว่ามันดูไม่สมจริง
ใช่ ไม่แต่ขามันจะพลิกนะ
อ๋อเหรอเหยียบแม่งเลย เปียบเลย
ใช่ใช่มันบอกว่ามันไม่สมจริงเว้ย มันบอกว่าเรา
อ๋อ
ไป
ไอ้มึง
เมค
อ๋อในเม้นต์เมื่อกี้นะ
เออใช่ใช่
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้กูเพิ่งจะถ่ายว่าพวกมึงโดดลงมาจากข้างบน
ต้องถ่ายตอนเดินลงมาถ่ายเป็นซีนเมคก็ได้ว่าเออตอนนี้เรากำลังลงมาตรงไหน
ให้กูถ่าย footage อย่างงี้
เซตบอกก็ได้ อันนี้จะเป็นแนว อะไรนะ found footage ก็คือเจอ footage
ซ้ายไปซ้ายกันดีกว่าเรา
เราเลี้ยว
ซ้ายก่อนซ้ายก่อน
ซ้าย
ซ้ายเราเดินมาซ้ายก่อนแล้วก็เดินตรงไป เดินเลยทุกคน มันจะโยกโยกหน่อยเฮ้ยถืออะไรอะก๊อต หรือว่าอิงวะอิงเหรอ
อีก
เฮ้ย
อิงอิงอิงลองกด Q ค้างหน่อย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงไป
มันเก็บใส่กระเป๋าได้ปะ
อ๋อพอมัน
เราตรงไปก่อนไหมเรายังไม่
มันต้องถือ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เคยตรงไปเลย
ถ้าเกิดกด Q ค้างจนหน้าจอสั่นอ่ะมันจะเป็นการปาแรง
เราตรงไปก่อนแล้วกันเนาะ
ตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย เฮ้ยอิงอิงไม่ใช่ทางนั้นอิง
เอ้ยเอ้ย อิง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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อิงอิงตรงคือตรงเพื่อนตรง
ทางมันน่ากลัวว่ะ
เอาเลย
คือตรงเออตรงคือตรงไปเลย
มึงสับสนเลยไอ้สัตว์
บิวหลังเพื่อนบิวหลังเพื่อน
กูว่าน่ากลัว
โอเคโอเคดูหลังให้อยู่
โอเคโอเค
กูโคตรไม่ชอบทางนี้เลย
เชี่ยบิวเปิดไฟหน่อยเพื่อน เชี่ยน่ากลัวอยู่ แม่งมีแบบโอ้
อะไรอ่ะ สลัง
อะไรอะ
สลัก
ไหนดูดิไหนถ่ายไหนขอถ่ายหน่อย
สลัง <laughs> ฟาดแม่งเลย
ฟาดไป
อ๋อไอ้เหี้ยเฮ้ยเดินตรงเข้าไปได้นั่นน่ะ
มันจะขึ้นข้างบนเหมือนเดิมเปล่าวะ
ไป ข้างบนน่าจะเป็นทางขึ้นนั่นอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ก็ขากลับเราจะได้วิ่งตรงๆเลยไงนี่เราวิ่งตรงอย่างยาวเลยนะเนี่ย
เออเราจะลงไปต่อไหมล่ะ
มีทางออกว่ะ
ไอ้เหี้ยวิ่งแซงกูไปอีกอะ
เคยขึ้นไปบนตัวอาคารยัง
ทางออก
วิ่งแซง
ถาม
ว่ะเพื่อน
กูทำไมเพื่อน
หน่อยถามหน่อย
ลงลง
อยากเห็น
อ๋อนี่เป็น
ลงทางลง
นะอยากเห็น
หลังยานเรา
อ้าว
เออไม่อยากเป็นเด็กกอบเบาะ
ลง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  ลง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 
ไปไปไปไอ้เหี้ยคนระวังหลังสำคัญนะเว้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายซ้ายเป็นประตูซ้ายเป็นประตู
โอเคหลังเคลียร์ไป
วิข้างหน้าพี่ข้างหน้าถ่ายถ่ายพี่ถ่ายเร็ว
ไฟส่อง
เฮ้ยตัวอะไร
เฮ้ยเอา
ไฟส่องไฟส่องไฟส่องไฟหน่อยเพื่อน อ๋อไอ้ตัวด้วงนี่หว่า
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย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 
ไม่เป็นไรใช่ไหม
เฮ้ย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 มันเดินต้องเตี้ยมา
หอยทากซิ่งหอยทากซิ่ง หอยทากซิ่ง
เฮ้ยเราจะลงไปข้างล่างไหม
กูติดอะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ย เดินไปให้มันแดกดิ
เดินลงไปเดินลงไปเดิน เดินลงไปเดินลงไปเฮ้ยเชี่ยมันจับกู ปล่อยปล่อยกู
อะไรบ้าง
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยกูไม่ได้มาเพื่อสั่งเวยมึงไอ้เปรตเอ้ย ไอ้เชี่ยมัน
เอ้ย
เกาะไหล่กูอะ
เอ้ยโดนโดนโดน
เชี่ยมันลดเลือดด้วยนะเว้ย
เฮ้ยแม่ง
ไอพี่ไปเหลืออะไรเหลือไปเหลืออะไรเหลืออะไร
เชี่ยถอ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 ย
14 14ยังเหลือ14ไปสู้กับมันหน่อยดิสู้กับมันหน่อยดิ
เดี๋ยว เอ้ยพวกมึงถ่ายพวกมึงถ่ายเดี๋ยวกูลงไปให้มันแดก
ไอ้เชี่ยไฟฉายกูร่วงเดี๋ยวกูลงไปเอาไฟฉาย
ไปแล้วโดนแล้ว
อีโดน
ก็เราแซงมาช่วยกูด้วย
ไปวิ่งหนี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 
ปั๊มเหรอ ปั๊มหรือแป้ง
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว ไปหมดแล้วไปหมดแล้วไปไปไปกลับกลับกลับ
ไปไปไปกลับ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 
พอภารกิจอะ
คืนแรกคืนแรก
ไอ้ที่เหมือนมาแย่กระตุ๊กเหมือนมาแย่กระต่ายหรืออะไรก็ไม่รู้
เอ้ย กูอยากได้พวกของเอากลับด้วยอะอยากลองดู
ลองถือดูดิลองถือดูดิ
เฮ้ยผมหยิบกระดูกมาอันนึง
เอาดิเอาดิไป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 
อ๋อบิวหยิบมาฮะไปไปไป ขึ้นแล้วขึ้นเลย
เฮ้ยกูว่า
เมื่อกี้เราลืมเก็บ
อ๋อ กูว่าซีนเราอะ
กระดูกกลับมาด้วย
ซีนอะกูว่าถ้าเจอแล้วแบบโดนฟัดอะแล้วน่าจะวิ่งหนีกัน
ไปดีแล้วดีแล้ว
แต่ไม่รู้นะต้องลองดูว่า
เดี๋ยวมันสู้อะ ยอดวิวจะขึ้นวะ
คนดูเขาจะรู้สึกยังไง
อืมเฮ้ยลองอย่างนี้ตอนลงยังไม่ต้องโดด
เออเดี๋ยวค่อยๆเดินกูก็ไม่ถ่ายไงเพื่อนมึงโดดมึงก็โดดไปกูไม่ถ่าย
<laughs>
ใช่ปะล่ะถ้าไม่ถ่ายก็ไม่มีใครว่าละ
เอ้ยไหนไปดูดิคลิปตัดต่อ
ใช้แพลตฟอร์ม
เฮ้ยกล้องกูร่วง กูโดนตบเมื่อกี้เนี้ยกล้องกูร่วงเลย
กล้องกล้องกล้องอะไร
กล้องหรือไฟฉาย
ไม่ใช่กล้องดิไฟฉายเออเฮีย
มาทุกคนมาทุกคนมา
ไฟฉายร่วง ไฟฉายแพงด้วยบิว
ยืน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 ดูยืนดูเอานะทุกคน
เชี่ยมันแพ้เหรอ
เฮ้ยมันโดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
เอ้า
อุ้ย
มันหล่นไปไหนอะ
โอ้ยช่วยด้วยอีมันผลักกูโอ้ยเฮียมันกระทืบกูด้วย มันเหยียบหัวกู
ไอ้เหี้ย
ขาหัก
ไอ้เฮียอีมันฆ่ากู
โอ้ยไอ้
ไอ้เหี้ย
ซ้ายเราเดินมาซ้ายก่อนแล้วก็เดินตรงไป เดินไปเลยทุกคน มันจะโยกโยกหน่อยเฮ้ยถืออะไรอะก๊อต หรือว่าอิงวะอิงเหรอ
อีก
เฮ้ย
อิง
กูโคตรไม่ชอบทางนี้เลยเนี่ย
เชี่ยบิวเปิดไฟหน่อยเพื่อน เชี่ยน่ากลัวอยู่ แม่งมีแบบโห
อะไรอะ สลัง
อะไรอะ
ตอนหลัง
ไหนดูดิไหนถ่ายไหนขอถ่ายหน่อย
สลัง ฟาดฟาดแม่งเลย
ขวานไป
เอาไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินตรงเข้าไปได้นั่นน่ะ
โย่อีสมาคิมเบ
มันจะขึ้นข้างบน
นี่หว่า เฮ้ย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 
ไม่เป็นไรใช่ไหม
เฮ้ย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 
หอยทากซิ่งหอยทากซิ่ง
มันเดินต้มเตี้ยมมา
หอยทากซิ่ง
เฮ้ยเรา โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูไม่ได้มาเพื่อสั่งเวยมึงไอ้เปรตเลย ไอ้เหี้ยมัน
โอ้ย
เกาะไหล่กูอะ
โอ้ยโดนโดนโดน
ไอ้เหี้ยมันลดเลือดด้วย
เฮ้ยแม่ง
ไอพี่ไปเหลืออะไรเหลือไปเหลืออะไรเหลืออะไร
เหี้ยถอยถอยถอย
14 14ยังเหลือ14ไปสู้กับมันหน่อยดิสู้กับมันหน่อยดิ
เดี๋ยว เอ้ยพวกมึงถ่าย
ไอ้เหี้ยไฟฉายกูร่วงเดี๋ยวกูลงไปเอาไฟฉาย
เดี๋ยวกูลงไปพวกเนี้ย ไปแล้วไปแล้ว
อิงโดนแด
กระโดดแซง
ก
มาช่วยกูด้วย
ไปวิ่งหนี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 
เฮ้ยมันโอ้แต่ได้ไม่ถึงพันน่ะไอ้เหี้ย
850ว่ะ
เออแล้วมัน3 วันมันจะถึงเหรอวะ3,000
เราต้องการอุปกรณ์ในการเซตถ่ายให้ดีขึ้น
หรือไม่ต้อง อัดเฉพาะตอนเจอผีก็ได้
ไอ้เหี้ยเออ
มามามา
โอเคเดี๋ยวลองถ่ายเฉพาะเจอผีเนาะ ผีอาจจะยังไม่น่ากลัว
มันไม่ได้บอกอะไรเลยนะเออพี่อาจจะยังไม่แน่กลัวใช่
เพราะว่าเมื่อคืนแรกไง
แม่งบอกว่าซอมบี้หอยทากไอ้เหี้ย
ใช่
เอาอันแรกก็ได้ทั้งนั้นอ่ะเออ
เนี่ยโอ้
กี่อันนะมันได้กี่อันนะ เอ๊ะ
ไปอิงอิงอิง อิงถืออิงถือ
อ๋อได้คนเดียวเหรอ
อ๋อมันเลินใช่ปะ
อ๋ออีโมกดพี เนี่ย
ไหนอะ เฮ้ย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  ว่า
ซ้อมซ้อม
ลองแบบถ่ายผีอย่างเดียว100%ไง ว่ามันจะเป็นยังไง ว่ามันจะวิว
นี่ไงเราจะมาเซตฉาก นี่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  มามามาอิงอิงอิงยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ อิงกับก๊อตอะมายืนตรงนี้ เดี๋ยวไปผู้กำกับให้ แล้วก็อิงมายืนตรงนี้ จะได้ถ่ายเห็นบ้านใหญ่ๆหน่อย
โหนี่เอาแต่เริ่มเหรอ
ไอพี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  เออนี่นี่นี่ช็อตเปิดเราจะได้ถ่ายตอนอิงกด emote ได้ เออแล้วก็อิงกล่าวสวัสดีนะครับ ให้กับ Socialcam ก๊อตก๊อตก๊อตมานี่ก๊อตมานี่อะไรโซเฟียอยู่เนี่ย
โห
โอเค ไฟพร้อม
บิว เออส่องไฟส่องไฟส่องไฟ เออส่องไฟมองไม่เห็น
ไฟพร้อมแสงพร้อม speed shutter
เอา record action
สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง
นี่เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ยทุกคน ดูความจริงดูของ
อันนี้เรามาทำอะไร
บ้านล้างย่างฟันทนฮะ
ย่างฝั่งทนเหรอครับ
เอ้ย
ไปทุกคนลุย
บ้านหลังเนี่ยพันคนงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันนะฮะ
กินไปดีดมดม
เฮ้ย
สกิลดีดับดับยูเจ็โดนแล้วนะ
โดดไปเลย
โดดตรงเลยปะ
โดดตรงไปเลย ตายป่ะ
ไม่ตาย
ถ้าโดดลงไปอย่าถ่ายอ่ะ
ตายป่ะ
ไม่ตาย
เออตกเนี่ย
โอ้ย เปียหมดมือเอ้ย
ตายไหมน่ะ
ไม่มีใครตายไม่มีไม่ยังไม่มีใครตาย
ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยพวกมึง กูบัก อ๋อลงละ
เฮ้ยทำไมเสียงดนตรีมันน่ากลัวจังวะ
ใช่
ทำไมมันโหมโรงอะ
ว่าเดย์สองแม่งเริ่มน่ากลัวแล้ว
เราเดินตรง เฮ้ยเราเดินตรงแล้วนี่หว่า
เฮ้ย อย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกูกลัวตอนนี้กูกลัวละ
อุ๊ยอะไรอะ
โอเคโอเค ทุกคนทุกคนจะระเบียบจะระเบียบอิงกับก๊อตเดินนำหน้าแล้วก็พีกับผมเดินตามหลังโอเค ไป เดิน
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้มันมี jump scare อะไรใส่กูไม่รู้
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ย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 เหี้ยเสียงดนตรีมันน่ากลัวจังวะ บิวระวังหลังนะเพื่อนถ้ามีตัวอะไรก็บอก
โอเคโอเคพยายามดูอยู่
อ่ะเอาเข้าไป
ไอ้สัตว์ทางตัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราเจอผีกันอิงเดี๋ยวค่อยทำหน้า
ทางตัน
เอ้ยทางตันนี่ว่ะ
ตันเหรอเดินไม่ทะลุเหรอ
กลับ เออทางตัน
จะไม่ได้
ไปไปไป
ตันหมดตันหมด
ต่อกูด้วยดิอย่าวิ่งดิ
แป๊บนึงเดิน
อ่ะไอ้เหี้ยก็คนเดินอยู่หลังแม่งเสือกวิ่งอ่ะ เฮ้ย อ๋อนึกว่าช่องนี้มีอะไร
ไม่ทางมาตันหมดเลย
ก็ตกใจ
เดี๋ยวนะ อันนี้ที่รางทางที่เราเข้าใช่ป่ะ
ใช่
ด้านซ้ายเป็นทางที่เรามา เฮียด้านหน้าน่าจะมีตัวระวังนะ เราอาจจะต้องรีบเห็นนะ
เออเราเมื่อกี้ที่บิวเอาของกลับมา ได้ลองโยนถ่ายไป
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ
ไม่มีหลังลงหลังลง
อุ๊ย
เอ้ยได้ซ้าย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 
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอะ ส่องไฟมันส่องไฟมัน
มันบั๊กมันบั๊กอยู่มันบั๊กอยู่
ส่องไฟส่องไฟ
มันบั๊กอยู่
เฮ้ยมีสองตัวมีสองตัวระวัง
อ่ะแกวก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 
ส่องไฟส่องไฟ
แกวก
เฮ้ยระวังระวังระวังแว็กแว็กมึงอะไรจะโดน
อิงอิง อิง
ยิงยิง
แดง ไอ้เหี้ยไม่ได้ลง
วิ่งเลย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 
เหี้ยมันกินไรแดกถ่ายไว้ถ่ายไป
เฮ้ยมันออกมาแล้วอีกตัวนึงออกมาแล้วอีกตัวนึงออกมาแล้วเพื่อน
กูแอค
กี่ตัว
อีกตัวนึงออกมาแล้ว
ตัวนึงออกจากประตูมาแล้ว
เฮ้ยถ่ายด้านซ้ายไปไหนอ่ะ
เอาเฮ้ย ไอ้ก๊อตอยู่นี่เหรอเพื่อนเฮ้ยเยี่ยมอยู่กู
ทำไมครับ
เฮ้ยไปไหนอ่ะ เอาถอยถอยถอยเฮ้ยเราไปต่อยหน่อยไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุก
เฮ้ย อี
ไอ้เหี้ยกูจุกเอาดิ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 ไอ้เหี้ยกูจุกจุก
มาจุกมาจุกมาจุก ยี่ประมาณกูแล้ว
ไป ไปตรง
ถ่ายกู
ไปตรงเมื่อกี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
อย่าชนกูอย่าชนกล้องกูอย่าชนกล้องกู
เฮ้ย มา
ไอพีมานี่พี่หันหลังมา พี่หันหลังมามาทางกู ไปเอาตัว มันมีตัวนึงมีตัวนึง
เอ้ย ออกซิเจนเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะ
ใช่
ทันอยู่แล้วทันอยู่แล้วทันอยู่แล้ว
ไหนไหนอีกตัวหนึ่ง
อยู่แถวนี้เมื่อกี้มันเดินออกมาแล้ว
ตัวนึงมันอยู่ข้างใน
ไม่รู้อาจจะอยู่ทางด้านซ้ายระวังตายนะ
แบตเหลืออีก30เองนะรอไม่ต้องไปแหย่มมากก็ได้แค่เจอแล้วก็กลับก็พอ
กลับเลยไหมโอทูจะหมดแล้ว
เฮ้ยเจอกระดูก
อีกตัวไปไหนวะ
ว่ากลับเลยด้วย
เออกลับ
โอทูจะหมดแล้ว
เออออกซิเจนจะหมดแล้วเพื่อนทุกคน วิ่งวิ่งขึ้นยานเลย
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้ที่นี่ก็เดินเป็นเพื่อนกูเลยเนาะ เฮ้ยไม่น่าทักมันเลย เอาดิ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 เว้ยกูละเอาดิเอาดิเอาเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยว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 
ไป
<laughs> จูกอะ
รอแล้วรอแล้ว
เดินชนแม่ง
แอกแล้ววางแอกเลยแอกเลย
แหมเดินกันมาเป็นเพื่อนเลย
โอ้โห
ไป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 
ไหนมึงมาหากูดิอ้าวอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเยี่ยมีตัวนึง
เฮ้ยมันมีสองตัว
เฮ้ยโดนแดง โดนแดง
ไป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 พอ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 
ไปเร็วเร็วเร็วทุกคน เฮีย stamina หมด ขึ้นยานเลยขึ้นยานเลย
เชียร์อินเดียแม่งมาดักหน้าวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอยู่
ไอ้เจ้า
หน้ายานก่อนได้ป่ะเดี๋ยวมันจะมีสัตว์ประหลาดขึ้นมาหาเราเองอ่ะ
ได้ได้
มันเหลืออีก7%อ่ะอยากถ่ายให้หมด
มันจะขึ้นมาบอกว่า
เฮ้ยได้กระดูกมาด้วยนะ แต่เมื่อกี้เอาไปเหมือนก็มันไม่ได้เงินเพิ่มปะหรือว่าไม่ได้
เออไหนๆเราถือถ่ายดิถือถ่ายดิบิวส่องไฟส่องไฟก๊อตดิ
มันมีให้หย่อนอะไรปะหรือขายของอะไรปะ
เอ๊ะลืมถ่ายของโจร
นี่คุณถืออะไรมาด้วยครับเนี่ย โอ้โห
กระดูกหมา
พวกมึงนี่ไม่ได้เกรงกลัวอะไรกันเลย
ไม่อันนี้คือต้มเล้งที่เราจะเอาไปใส่กินกัน
ไปแบตหมดแล้วไปกลับทุกคน
เออ อ๋อ
กูพกกระดูกหมามา
ต้มเล้งกระดูกหมาที่หนึ่งครับผม
ต้มเล้งกระดูกหมา
กูไม่ได้พกมากูฟันเหยิน
มีคนละ
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน เอาว่ะคลิปโป๊ะ
ไปทุกคน มาซีดีตามคลองถม อ๋อเปียกันอีกแล้วพวกมึง เอานะพร้อมยัง
จัดไปดิ
พร้อมแล้วครับผมอันนี้ชื่อสโป๊กทูบว่ะ
มานั่งเบียดกันทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
สปอคทูบเลย
เอา record action
สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง
นี่เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ยทุกคน
อันนี้เรามาทำอะไร
ดูความเกรงกลัวของเขา
ด้านล่างย่างฟันทนฮะ
ย่านฝั่งทนเหรอครับ
เออนี่
ไปทุกคนลุย
แบบ
มันบักมันบักอยู่มันบักอยู่
ส่องไฟมันส่องไฟมัน ส่องไฟ
พี่ไทย
มันบักอยู่
ส่องไฟ
เฮ้ยมีสองตัวมีสองตัวระวัง
อ่ะแกวกแกวกแล้วแกวก
ส่องไฟส่องไฟ
เฮ้ยระวังระวังระวังมึงแกวกแกวกมืออะไรจะโดน
โคตรไก่อิง
ไอ้จับ
วิ่งเลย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 
ไอ้เหี้ย ไม่ได้ลง
ไอ้เจ้าผิวมันอย่างพุ่งอ่ะ
เหี้ยเมื่อกี้มันไล่แดก
กูแอคอยู่
มีกี่ตัว
อีกตัวนึงออกมาแล้ว
ตัวนึงออกจากประตูมาแล้ว
เอ้ยถ่ายด้านหน้า
เหี้ยกูจุกเอาเอาดิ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 ไอ้เหี้ยกูจุกกูจุก
ไม่จุ๊บไม่จุ๊บไม่จุ๊บ นี่ประมาณ
ไปตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
อย่าชนกูอย่าชนกล้องกูอย่าชนกล้องกู
เฮ้ย มา
ไอพี่มานี่พี่หันหลังมา พี่หันหลังมาทางกู ไปเอาตัว
เชี่ย
เจสฟี่
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
เอ้ย ออกซิเจนเหลือครึ่งนึง
เอาดิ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 เว้ยกูละเอาดิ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 
ไป
ดูก่อน
รอแล้วรอ
เพื่อนเลย
โอ้
ไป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 
ไหนมึงมาหากูดิอ้าวไปไหน
เฮ้ยเหี้ยมีอีกตัวนึง
เฮ้ยมันสองตัวเดี๋ยว
เฮ้ยกูโดนแดก กูโดนแดก
ไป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 พอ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 
ไปเร็วเร็วเร็วทุกคน
1.5K เลย
นี่คุณถืออะไรมาด้วยครับเนี่ย
เอเค กระดูกหมา
โอ้โห พวกมึงนี่ไม่ได้เก่ง เฮ้ยเอาเรื่องอยู่
1.6K วะ
ได้เยอะนะเว้ย
เฮ้ยเอาว่ะเราเป็นยูทูบเบอร์ว่ะ
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
1.6K วะ
เฮีย
ซื้อได้นะตอนนี้ตังมี300แล้วอะไม่เหมือนกับตอนแรกแม่งแบบว่า โอ้ยอนาถา
อันนี้น่าจะเป็นปลามั้ง
น่าจะไว้ป่าให้มันสโลว์
เออเคลื่องหินใส่มันอะ
เอาป่ะ
คือแบบว่าพวกมึงคนละอันอะแล้วก็ลุมปาหินใส่อะ
โอ้ยเชี่ย ไอ้เหี้ยนี่ แม่งตกใจหมด
เออ
สัตว์เอ้ยกูกำลังอ่านอยู่เลยไอ้เหี้ยเอ้ย ถามหาอะไรมึงกูควรตีนี่
โอ้ย เหี้ยขับเหี้ยอะไรขนาดนั้น
ไอ้เหี้ย แม่ง กูหาของนี่จะปีขึ้นไปอีก
คาร์บอนดันวะ
ซื้อไปที่อันนึงอ่ะกูกดละอ่ะ
ซื้อหินมาซื้อหินมา
ขอไปเอาเพื่อน
อันนี้ซื้ออะไรมาหินใช่ไหม
อ่ะ
หินซื้อหินไปอันนึง
อันนี้กันหนึ่ง
ไหนตกที่ไหน
แล้วก็เอาไฟฉายไปอีกอันนึงเดี๋ยวเอาไฟฉายใหญ่ไปอันนึง
Pick up ball
นี่
ของกูโอเค pick up ball โอเค
เฮ้ย เออ ก็ถืออีโมตัวนี้ด้วย
จะกดคลิกใช้เลย
ใช้เลยเพื่อนเออ
เราต้องกดที
แล้วกดตัวที
อ๋อ
แก
เออ
เขาตัด
เฮ้ยใน เออปรบมือ
เฮ้ยปรบมือเรียกผีเปล่า เออ
อาจจะใช่นะ
เออ
ไปก็เดิมหน้าเลยเพื่อน
สวัสดีครับวันนี้
กล้องอยู่กับกูเพื่อน
ดีกูเดินตามหลังอยู่ อะไร
ไปลงข้างล่างเหมือนเดิม
ไปเดินเดินเดินจนกว่าจะถึง
แถวนี้มันมีทางลงใกล้ๆเปล่าวะ
ว่ามีนะ
ด้านหลังปะมีปะ
เออเดี๋ยวลองเดินดูไอ้ทางลงใกล้ๆดิ
ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนเดย์3รอบเมื่อกี้ป่ะ
ฮะ หลังยานเหรอ
เออ
ว่างั้นก็เดินเข้าตึกเลยไม่มีเดินเข้าตึกเลยเนี่ย
มีป่ะ
ไม่มี
ไปไปไปเดี๋ยวไอ้นี่หมด
บิวมาบิวมา
ไอ้บิวเจอเหรอ ไอ้ที่แล้วมันเดินลงไปแล้วนะอะ
ทางที่เรามา
มันมีอยู่มันมีอยู่อยู่ที่นี่อยู่นี่
เออแล้วมึงก็ไม่เรียกเพื่อน
กูพยายามเรียกอยู่ พวกมึงไม่ได้ยินเสียงกูเลย
ทุกคนมาทุกคนมา
เอ้ยนี่นี่นี่ถ่าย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 ไอ้สองคนนี้อยู่ข้างบนเนี่ย ทางลงทางลงทางลง
ก็ลงมาก็ลงมาเพื่อนก็ลงมา
กูอยู่ข้างลง
เฮ้
เออส่องไว้ส่องไว้บิวส่องบิวส่องบิว
สองคนนี้
ส่องเพื่อน
เหี้ย
ส่องให้เห็นเพื่อนไม่เห็นเพื่อน
เออเนี่ยไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เออไอ้นี่มันอยู่ไกลระยะไปเออ
เออดูสีหน้าก่อนเข้าไปเจอผี
ไป
เออ
ไป
นี่แหละสีหน้าคนก่อนเจอผี
โอเคครับไปครับ Let's go
อย่าเดินนำก
อันนี้ไกลขึ้นปะ
ู
อันนี้แสงไกลขึ้นไหม
ไกลเหี้ยสว่างมาก ส่องข้างบนนะบิวเราส่องข้างบนดิ
ว่าไปด้าน ลองดู
ด้านซ้ายเหรอ
ส่องข้างบนอะมองเห็นปะเออเห็นนะเห็นปะ
โอ้เห็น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 
มา
ซ้ายเหรอ
ซ้ายซ้าย
เฮ้ยมันมีสองซ้ายนะ
อ๋อ
อ๋อเป็นประตูสองประตู
ทางขวาไม่ไปวะ
ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้มันมีทางขึ้นนะ
อุ๊ยอะไรอะ
อะไรอะ
อะไรอะ
เสียงเดินแบบนี้
ไม่รู้
เสียงเดินเหมือนตัวใหญ่เลยอะ เฮีย
อุ๊ยอะไรอะ
อะไร
ตัวเดิม
เฮ้ยอ๋อ
ตรงไหน
ตกใจ
ไอ้แดง
เอ้ยข้างหน้ามีปะ
ตัวแดง
เอ้ยเสียงมีเสียงอยู่ข้างหลังปะ
นี่ไง
ไหนวะ
ไอ้หอยทากไง
มันแดก เพื่อนมานี่มาทางนี้
มันมีทางขึ้นมาทางนี้แหละ
เราขึ้นทางไหน
ขึ้นนี่ขึ้นข้างบน
เออคนละฝั่ง
โอ้ยมันเดินตามกูมา อ้าว คนอยากเล่นอ้าวไอ้เหี้ยมันตามกู
เฮ้ยกูไม่เห็น
ไอ้ตรงกูมันมีเสียงดังอะไรไม่รู้อะ
พี่กูไม่เห็นนะเว้ยเมื่อกี้เนี่ยไอ้ผี
เชื่อ
ที่มันไล่มึง
อ๋อ
เฮ้ย
มา
ตามสองคนนี้ไป
มีประตูประตูเพื่อนประตู
เออเดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง เฮ้ยจำขากลับได้ปะเนี่ย
เชี่ยสองประตูอะ ได้
จำไม่ได้แต่พยายามอยู่ในกรงแล้วกัน
เออวิ่งวิ่ง
ว่าเดินไป
วิ่งตามก๊อตอะกูว่าเราจะไม่หลงกันไปเยอะ อ้าวเหี้ยอะไรเนี่ย
ทางตันวะ
ไอ้แล้วจุดขาวๆตรงนี้มันคืออะไร
ไฟไงไฟเฉยๆไฟในเกมอะ
เฮ้ยเชี่ย
เจออะไรอะ
อะไรอะ
ก๊อตไปก๊อตไปเพื่อนก๊อตไปเพื่อน
หอยทาก
แอคเลยก็
เฮ้ยเชี่ยกูโดนตัวอื่นอ้าไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่อ่ะ ผีเขาปั่น
เฮ้ยเฮ้ยใครโดนอะไรอะ
เชี่ยมันไล่ชนกู
มันเป็นผีเครื่องปั่น
ไหนอะผีเครื่องปั่นไปไหนแล้วอะเฮ้ยเหี้ย
ระวังระวัง
เนี่ย
เฮ้ยระวังหลังวิว
ไอ้เหี้ยกูลงล่างกูลงล่าง
เดินลงเลย
ลงมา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 อ้อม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  ทางนี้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  ทางนี้ทางนี้พี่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 ไอ้เหี้ยผีโดนเกาะ ผีโดนเกาะ
เหี้ยเยอะจังอะ
ไอ้เหี้ยตรงนี้มีอีกตัวหนึ่ง มานี่มานี่มานี่ตรงวิ่งฝั่งตรงนี้
โอ้โดนจับเยอะ
ไม่รู้จักเลยกิน
มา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  วิ่งออกนี้เลยวิ่งออกนี้เลย
ผีโคตรเยอะเลยจริง
ยิงมันไปไหนวะ
ไม่รู้ไปทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย ทิ้งเพื่อนทิ้งเพื่อน
เดี๋ยวไปเจอกันที่ยานไงคุยกันแล้วนี่
เดี๋ยวขวาขึ้นบนขวาขึ้นบน
เฮ้ยเฮ้ยกอดกอดกอด ปรบมือใส่ผีหน่อยได้ปะ
โอ้ยแบตหมดแล้วเพื่อน
ไฟฉายรถไฟฉายรถ ได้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 
เฮ้ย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  อิงไปไหนอะ
อิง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 ถ่าย พี่ถ่ายได้ไหม
แบตหมดแล้ว
น่าจะได้อยู่นะกูว่าไปไปไปที่ยานไปยานไปยาน
ไอ้อิงหาย
อีกอาจจะขึ้นแล้วก็ได้
ก็มีโอกาส เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงอิงเลย
อีก
โอ้โหจะตกใจหมด ไม่มีวะ
ดูในยานหน่อยชีพจรยังอยู่ปะ
ยังอยู่ยังอยู่ อิงอยู่
เฮ้ยเฮียมี
139 เมตร
เฮ้ยมันมีปาระเบิดปาระเบิด
เฮ้ยขึ้นเร็วขึ้นเร็ววิวขึ้นเร็วขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เชี่ยเชี่ย
ปิดเลยปิดเลยเฮียระเบิดเฮียระเบิด ไอ้เฮียระเบิด
ไม่นะ เดี๋ยวกูรอดตายกูรอดตาย
พอดวิวพอด
ไอ้เชี่ยรอดตายก็เฮียแล้ว
ไอ้เหี้ย
กดกด
รอดตายก็เฮียแล้ว
เฮ้ยแล้วเหลืออิงอะทำไงอะ
เอ้า
แล้วปิดประตูเราด้วยอะ
อีก
อิงโดนแดง
โคตรเหี้ยเลย
อิงปล่อยมือได้ปะ
โอ้โหอิงยังมีสัญญาณอยู่อะ เฮ้ยยานขึ้นแล้วเหรอ
อาจจะไปแล้วไปแล้ว
กูตายแล้ว
อิงตายเหรอ
ไอ้เหี้ยพวก
อ๋อ ไอ้เหี้ย เฮ้ยประเด็นคืออยากดูวิดีโออันสุดท้าย
เฮียโดนระเบิดยัดหน้ากรีด
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ยัดหน้าอย่างเดียวเว้ยแม่งปาเข้ามาในอยู่ในยานเหี้ย
พวก แม่งปาระเบิดอัดยาไอ้สัตว์
เออ
ใช่
เฮียกูหลอนเลย
ไอ้เหี้ยคือแบบโอ้แม่งปาระเบิดยานแบบโอ้โห
โคตรเหี้ย
อ๋อมันไม่ละ
โอ้ยเฮียต้องเริ่มใหม่
ไอ้เชี่
โอเค
ย
แม่งปาระเบิดอัดเข้ามาในยานอ่ะเพราะกูปิดประตูไม่ทันอ่ะ
เฮีย
ตายหมดเลยเหรอ
คือปิดประตู
ตายหมดเลยในยานอ่ะ
ปิดประตูขัง
กรีดกรีดกันอยู่ในยานอ่ะ
ปิดประตูขังอยู่ปิดประตูขังระเบิดไว้อะ <laughs> ไอ้เหี้ย
อิงเคย
เหี้ย
เห็นมีไหมได้ปะอะไรวะ Battlefield 4อะที่แบบว่าปาระเบิดไม่พ้นในลิฟต์อะ
เออ ที่ปาใส่ลิฟต์อะ
เออ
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 นั่นแหละ feel นั้นเลยอะแล้วคือแม่งหันหน้ามองกันแล้วแบบ
คือกูอย่างกรี๊ดไอ้เหี้ยระเบิด
บึ้ม
เฮ้ยไปเก็บไฟฉายดิพวกมึงอะ